สวัสดีครับท่านผู้ชม ASP ขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโวไทยลีกเกมคู่ปิดท้ายของฤดูกาลนะครับนี่เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับคู่ระหว่างสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีคุณเป็นเกมส่งท้ายฤดูกาลและจะมีการมอบถ้วยแชมป์กันที่สนามแห่งนี้ให้กับบุรีรัมย์นะครับคือ PTT ระยองนั่นเองนะครับ กลายเป็นว่ากองเชียร์วันนี้นี่สองอารมณ์เลย
ครับ
แม่กองเชียร์เจ้าบ้านเองนี่ก็บางคนนี่ก็อาจจะยังเซ็งยังเศร้าอยู่นะครับกับการที่ตกชั้นไป ขณะที่กองเชียร์ทีมเยือนนี่ก็รอเฮของทางบุรีรัมย์ เปิดยอดเข้ามาลูกนี้เข้ามือของแพทริกเดโต เปิดบอลสวนเร็วขึ้นไปโอ้โหมาแล้วครับแม่นด้วยวิลเลียมเอลิเก้วิลเลียมลากมาตรงกลางมีสันติภาพนะครับวิลเลียมสับขาหลอกเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหสุพรรณบุรีได้ประตูครับในนาทีที่ 3 จากวิลเลียมเอริเก้
ย้อนกลับมาดูครับ ตั้งแต่จังหวะของแพทริกเดโต้เลยนะครับเปิดจังหวะนี้มาแม่นทีเดียวครับไม่ล้ำหน้าแล้วเป็นทางฝั่งของวิลเลียมเอริเก้เลยครับหลบศศลักษณ์จังหวะนี้ครับ ล็อกเข้ามาแล้วยิงมีช่องตรงนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับจังหวะแรกของเกมครับที่สุพรรณบุรีมีโอกาสจบสกอร์ ขึ้นนำรวดเร็วครับ1-0
ถือว่าทำได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงนะครับสำหรับทางวิลเลียมเอริเก้ ดูครับโยกและจังหวะที่2เนี่ยยังหลอกอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ เป็นประตูที่5ของเจ้าตัวด้วยนะครับที่ทำได้ในการมาเล่นกับสุพรรณบุรีครับ
เอาครับหาจังหวะยังไม่ได้ครับฤทธิพรหวานชื่นกลับมาที่สลาวุธ เข้าช่องมาคาราบูเอให้บอลมาลูกนี้จังหวะยิงนี่โดนบล็อกไว้ก่อนโดยเลบินสุลาก้านะครับลูกยิงของฤทธิพร คราวนี้เป็นมาทางด้านซ้ายสัสลักษณ์ กระชากนิดนึงแล้วหยอดนิ่มๆเข้าไปลูกนี้โดนหมดสกัดได้ ยังได้อยู่ไหมอองตูโอ้โหยิงไปตรงตัวของเดโต้
เดโต้บอกว่าเอาอยู่ครับจังหวะนี้ กลางมือออกเลยครับจังหวะยิงของอ่องตูนะครับ ได้ยิงจ่อๆครั้งแรกเหมือนกันครับของบุรีรัมย์ กระดกมาแล้วได้ยิงเต็มๆเลยครับ ติดเซฟครับเทโต้บอกสบายสบายครับจังหวะนี้ไม่ยากอะไร ก็ยิงดีแล้วนะครับแต่ทิศทางตรงนั้น
ถ่ายออกซ้ายมาธีรทรเอาครับซ้ายแม่นหรือไม่แม่นเปิดเข้าไปลูกนี้บอลตกรัตนากรโหม่งลูกนี้ข้ามคานครับ
ก็เป็น บอลเด้งแรงครับรัตนากรหม่งลูกนี้น้ำหนักก็เลยทิศทางไม่ได้ด้วยครับ เปิดของธีรทรนะครับบอลเนี่ยตกพื้นหนึ่งจังหวะไม่โดนใครครับรัตนากรก็พยายามที่จะนำศีรษะโถมเข้ามาเลยครับแต่บอลแรงด้วยครับ
ทีครับติดอิรฟานดอเลาะมาถึงสุภโชคจี้เข้าไปสุภโชคโยกหลบมาหนึ่งแล้วก็จิงลูกนี้ก็ยังไปติดขาของผู้เล่นสุพรรณครับได้เตะมุม
พยายามมาเองเลยครับสุภโชค พื้นที่ตรงกลางเกือบเปิดนะครับแต่สุพรรณบุรีก็ยังปิดได้ดีครับ แหวกมาครับสุดท้ายสริงคานี่เลยครับบังทางยิงของสุภโชค เจ้าตัวก็เสียดายเลยครับ
เปิดด้วยซ้ายเข้ามาตรงกลางโมงได้แต่ว่าตรงตัวเดโต้ครับลูกโมงของโบลินกี
ขึ้นได้สูงเลยครับโจนาธานโบลิงกิแต่เบาไปหน่อยครับ จังหวะขึ้นลูกนี้ บอลกระดอนพื้นแล้วไปเข้าทางของแพทริกเดโต้ครับ อย่างดีที่เจ้าตัวปฏิกิริยาไวนะครับแพทริกเดโต้ รับอาจจะหลุดมานิดนึงครับแต่ยังตามไปตะครุบได้
มาใหม่อีกทีครับอองทู สุภโชค โดนสไลด์ด้านหลังฟาวครับ เป็นจงฮันโชนะครับที่ไปทำฟาว
เสียบสกัดสุภโชคจังหวะนี้ของจองฮันโชเนี่ย เข้าไม่ถึงบอลนะครับ เจ็บไปด้วยครับสุภโชคจังหวะเข้าจังหวะนี้ของจองฮันโช นัดที่แล้วนี่ก็หม่งทำประตูได้เหมือนกันนะครับ เหลืออยู่คนเดียวนะครับจากกฤษเวชพิรมครับ เปิดมาแล้วน่าจะย้อนกลับมาให้ใบเหลืองครับกับทางธนาเศรษฐ์หรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ จังหวะเปิดมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้แฮนด์บอลแน่นอนครับ
ปัดเป็นประตูเลย
ครับ
ให้กับศาสลัก เลือกใครเลือกไปที่ธีราทรแล้วตัวเองขึ้นไปแต่ธีราทรให้มาที่โบลิงกี้ โยกไปโยกมาดูตรงกลางแน่น กลับมารัตนากร เปิดมาลูกนี้ก็ยังโดนมงได้โดยสลิงคานธีราทรเก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่งเอาแล้วธีราทรกระชากมาธีราทรจิงยัดเข้าไปโอ้โหชนเสาซ้ำอีกทีหนึ่งโดยทางสุภโชค แล้วก็บอลข้ามคานออกไปพยายามฟอร์แฮนด์บอลนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูครับเกือบได้นะครับ
อย่างที่เรียนไปครับแมตช์นี้ไม่มีเทคโนโลยี VAR ครับแหวกของธีรทรครับแล้วใส่เลยครับลูกนี้ชนเสานะครับกระดอนออกมาสุภโชคซ้ำอีกทีหนึ่งครับก็พยายามจะฟ้องว่าบอลโดนมือนะครับจังหวะนี้ครับ จังหวะมันเร็วครับบอลฉลับด้วยครับ จองฮันโชนะครับ
โอ้โห
ก็ถือว่าตัดสินจังหวะตรงนี้ไปนะครับสำหรับผู้ตัดสินศิวกรภูดมเดี๋ยวมาลุ้นต่อครับ
ธีราทรซ้ายโค้งเข้ามาบนกีมงไม่ตรงกรอบครับ ทด2 นาทีนะครับ นาทีแรกนี่ผ่านไปแล้ว คาราบูเอ กลับไปที่ธนาเศรษฐ์ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดครึ่งเวลาแรกนะครับสุพรรณบุรีเจ้าบ้านนะครับออกนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-0นะครับ
ประตูจากคนนี้แหละครับวิลเลียมเอนริเก้ตั้งแต่นาทีที่3นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะ
กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในครึ่งเวลาแรก เจ้าบ้านสุพรรณครับออกนำไปก่อน 1-0 จากคนนี้ครับวิลเลียมเอนริเก้ในนาทีที่3เท่านั้นนะครับ ครึ่งหลังทางฝั่งของบุรีรัมย์เปลี่ยนกองหลังนะครับเอาพรรษาเหมวิบูลย์ลงไปเล่นแทนเลบินซูลากา มาที่สุภโชค ไหลเข้ามาตรงกลางเอาครับอิรฟานหยอดมาสุพนัทพักอกแล้วตวัดยิงโอ้โห ล้ำหน้าไปแล้วนะครับแต่ก็ยิงไม่ดีนะครับลูกนี้กรีด จากกรีดออกขวาวิลเลียมเอลิเก้วิลเลียมคลึงบอลกระชากแล้วเปิดลูกนี้ มันโด่งเกินไปครับ
เหมือนคล้ายๆว่าอาจจะกึ่งยิงกึ่งเปิดด้วยหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ของวิลเลียมเอนริเก้ ได้บอลในกรอบเขตโทษครับ นะครับคือเหมือนกับตั้งใจที่จะเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านเลยครับ
เอาครับวิลเลียมเอลิเก้ วิลเลียมโยกตัดเข้ามาวิลเลียมเลือกเป้าไหนเลือกฝากมาที่ฤทธิพรแล้ววิลเลียมยิงลูกนี้ 2-0 โอ้โห ยังรอเลยครับวิลเลียมเอลิเก้
เซ็งเลยครับแต่ต้องชมด้วยครับสราวุธ ทรฤทธิ์นี่ให้จังหวะนี้มาคมมากนะครับ ให้มาแม่นด้วยครับวิลเลียมเอริเก้ก็ได้จังหวะตัด ฤทธิพรคืนกลับมาแล้วจบจังหวะเดียวครับเบียดเสาเข้าไปหมดสิทธิ์เลยครับที่ นพพลละครพลจะปัดได้ครับ คือเหมือนเหลี่ยมนี้โดนบังด้วยนะครับทำให้จังหวะพุ่งมันช้าไปนิดนึงครับ
ที่ต้องชมคือฤทธิพรนะครับ แปะคืนให้แล้ววิ่งมาตามนัดนะครับดูครับ
ครับ
โอ้แล้วเจ้าตัวนี้ก็นะครับดูครับ
ครับ
โอ้แล้วเจ้าตัวนี้ก็ถือว่ายิงหักข้อแบบเซตบอลกันขึ้นมาสุพนัทให้มาลูกนี้บอลกิมาที่สุพนัทคืนกลับไปที่บอลกิบอลกิล็อกเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้มาหลุดกรอบออกไปอีกครับ
จังหวะจบสกอร์วันนี้ก็อยู่ที่เขาเยอะนะครับ สุพนัทให้มาครับแล้วเป็นโจนาธาน โบลิกิที่หลอกหนึ่งจังหวะก่อนที่จะยิงแต่บอลเหินออกไปครับ หลบสันติภาพได้หนึ่งจังหวะแล้วนะครับก่อนที่จะหักกลับมาแล้วยิงครับ
ครับบอลมาถึงสุภโชค ให้มาธีรทรเปิดเข้าไปลูกนี้มงโดยบุริกิโอ้โหเดโต้ super save โอ้โหทิ้งตัวปัดไปได้เหลือเชื่อครับแพทริกเดโต้
เปิดของธีรทรครับแล้วศีรษะเป็นสุพนัทใช่ครับคือโบลิกิก็ขึ้นเทคนะครับแต่ไม่โดน
โอ้เป็นสุพนัท
แล้วก็เป็นสุพนัทครับที่ยืนหม่งรอจังหวะนี้ครับ สมาธิของแพทริกเดโต้นี่เยี่ยมมากๆครับ
แล้วคืนกลับไปที่ธีรทรใหม่เข้าซ้ายกระชากแล้วเปิดยอดเข้ามาโบริกิโอ้โหมงข้ามคานเฉยเลยครับ
ตั้งธีราทรครับเจ้าเดิมเปิดให้โบลิกิ ถ้าเช็ดต่ำกว่านี้นิดนึงนี่ไม่น่าเหลือเลยครับ แต่ลูกนี้นี่กลายเป็นมง แรงไปนิดนึงเลยครับกดไม่ลงครับโจนาธานโบลิงกิ
เลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าจะเจาะได้หรือเปล่าธีรทร สายหยอดก็มาอีกทีหนึ่งโบริกิคราวนี้เรียบร้อยครับเอาละครับเป็น1-2ครับบุรีรัมย์ไล่สุพรรณบุรีมาแล้ว
สนุกแล้วครับเกมในช่วงเวลาที่เหลือครับ และสุดท้ายจบสกอร์จนได้ครับเป็นโจนาธานโบลิงกินะครับโหม่งประตูนี้ครับเป็นประตูที่6ของเขาเลยครับทำให้ ย้อนกลับมาดูครับ บอลเนี่ยไปทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นธีราทรครับบอลเนี่ยไปทางฝั่งซ้ายก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะหาโอกาสในการเปิดแล้วเข้าศีรษะจนได้เลยครับโจนาธานโบลิงกิครับ เปิดแม่นมาก่อนหน้านี้มีจังหวะสัญญาณเตือนอยู่แล้วนะครับจังหวะมงแต่ลูกนี้นี่ไม่มีตัวประกบครับมงผ่านไปทางเสาสองนะครับ ให้กับทางโจนาธานโบลิงกิลูกนี้หมดสิทธิ์เลยครับ
ดันแล้วดันอีกคราวนี้นี่ดันเป็นป่าดันจนได้นะครับโอ้โห
ครับ
คือโบลิงกีนี่ก็ได้หลายครั้งนะครับจากลูกเปิดของธีราทรแต่เพิ่งจะมาเป็นประตูนี้แหละครับ
ครับ เป็นการหม่งประตูที่2ในไทยลีกนะครับ จาก 6ประตู
อยู่ ไหลบอลคืนกลับมาเอาครับจักรพันธ์เปิดเข้ามาแล้วสุพัฒนัทโอ้โห2-2ไม่ได้ครับโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนโอ้โหแต่โฉบมาดีแล้วยิงแบบฉลาดมากนะครับสุพนัท
พนัทครับธงขึ้นก่อนครับ ย้อนกลับมาดูครับ แลบขึ้นไปโอ้โหแต่ดูมุมนี้นี่ถ้าจังหวะบอลออกจากเท้านี้ไม่ล้ำนะครับ
ครับ
แต่อย่างว่าครับเกมนี้ไม่ได้ใช้เทคโนโลยี VAR นะครับ
โอ้โห เอาธีรฟาน กลับไปที่ธีรทร หยอดมาลูกนี้เดโตเจอกับโบลิงกิแล้วลูกนี้แม่มันยังไม่เข้าครับโอ้โหแล้วก็ไม่มีเสียงนกหวีดด้วย
ครับ ไหลกลับมาดูครับโขกนี้ครับโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับยังดีที่ยังไม่เข้าเลยครับ ตัวสุดท้ายอย่างสลิงคานก็ช่วยสกัดออกมาจากเส้นได้ครับ โขกนี้มันไม่แรงเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ได้ยากที่จะเคลียร์ออกมาแต่ก็หวาดเสียวครับ ดูครับคือเด้งเนี่ยยังขนานกับเส้นประตูอยู่ครับยังไม่เข้าประตูนะครับ ก็เลยทำให้สลิงคานนี่มองเห็นปฏิกิริยาแล้วก็เคลียร์ออกไปได้
สาสลักสับขาหลอกและเปิดยัดเข้าไปไม่มีใครโฉบเข้ามา
สุพนัทที่รอโฉบอยู่ก็โฉบไม่ถึงนะครับ เกือบไปแล้วครับจังหวะก่อนหน้านี้ของโบลิงกิ ย้อนกลับมาจังหวะของลอสมิคาราบูเอเนี่ยเจ็บครับ
หยอดออกมาให้กับดานิโลพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโยกมาเข้าขวาขวาแล้วปั่นโอ้โหข้ามคานครับ
ลอสมิคาราบูเอ ดานิโล ตัดเข้ามา หาช่องจากดีเกาได้ครับก่อนจะยิงแต่ว่ายิงจังหวะนี้เนี่ยข้ามคานออกไป ประตูที่3ก็ไม่มาครับคนที่เสียดายคือคนนี้แหละครับ
ชิงกันกับธีรทร แล้วกลับมาที่จักรพันธ์ เปิดหยอดมาโปลินกี้โอ้โหตวัดยิงลูกนี้ไปติดเซฟของเดโต้
ธีรพลก็ดักได้ดีแล้วดูจังหวะนี้ครับแลบใหม่แล้วครับของโจนาธานโบลิงกิยิงยัดไปที่เสาแรกครับแพทริกเดโต้ยังปิดเสาแรกได้ดีเลยครับ เหมือนนี่ฉลับทางธนาเศรษฐ์ครับ แต่ก็ยังปิดได้ดีแล้ววันนี้ของแพทริกเดโต้
ใจคอ มาอีกทีหนึ่งเปิดลูกนี้โอ้โหธนาเศรษฐ์ บอลมันตกใส่เท้าแล้วมัน
ดานิโลอัลเวสไปด้วยครับ วิลเลียมเอริเก้นี่ยกดื้อๆเลยครับเข้ามา แต่จังหวะยิงเนี่ยไม่มีแล้วครับ ก็เลยทำให้ต้องหาพื้นที่ตรงนั้นเลยครับโดนอิรฟานจิ้มไป เปิดเข้ามาอีกทีนึงบอลเลยดานิโลไปเข้าทางของธนาเศรษฐ์ก็โดนเท้าซ้ายครับบอลตกใส่เท้าช่วยได้เยอะเลยครับ
เอาครับมาลุ้นกันต่อครับเหลือไม่ถึง10 นาทีแล้ว บุรีรัมย์ยัดเข้ามาโบลิงกิให้บอลมาสุพนัทยิงติดบล็อก คราวนี้สุพรรณมาบ้างเหมือนกันสั้นๆมาที่พีรดล ตรงกลางครับให้กับสัสลักษ์ อิรฟาน สูงอยู่นะครับแต่ยังพยายามหาช่องอยู่อิรฟานเกือบโดนชมเหมือนกันจักรพันธ์แก้วพรหม เลี้ยงมาแต่งเข้าซ้ายซ้ายแล้วโยกเข้ามาตรงกลางก่อนเปิดยอดเข้าไปลูกนี้โดนหมงสกัดได้ แต่จังหวะนี้ธนาเศรษฐ์โอ้โหส่งสัญญาณขอเปลี่ยนเลยนะครับ
เตะสกัดออกไปครับเหมือนจังหวะลงไม่ดีครับ
เอาแหวกไปได้ดื้อๆเลยครับวิลเลียมเอาครับวิลเลียมจะทำยังไงจะส่งหรือจะยิงเปิดเลียดเข้ามาลูกนี้ยิงลูกโอ้โหจองฮันโช โอ้โหไม่ได้ประตูครับแต่ได้เตะมุม ให้สั้นๆมาสุพนัทบอลออกมาทางด้านซ้ายที่มาซิก้ากระชากเข้ามามาซิก้าเปิดเข้ามาลูกนี้โดนดักออกไปครับโดยทางสลิงขาด
ดักก่อนขึ้นมาโดยอายุมาซิก้านะครับ เรื่องของสุพรรณก็ดักจังหวะก่อนที่บอลจะถึงโจนาธานโบลิงกี้ที่จะรอชาร์จอยู่
ยังมาใหม่ครับอิรฟานเปิดเข้ามาลูกนี้จักรพันธ์ย้อนออกไปทางด้านซ้ายมงตั้งเข้ามามาซิก้ายิงโอ้โหติดเซฟเดโต้อีกแล้ว
ของทางด้านแพทริกเดโต้ครับอายุมาซิก้าเนี่ยได้โอกาสยิงเต็มๆแล้วนะครับแต่ต้องชมครับทำกันมาตั้งแต่ดีเกาเลยครับหม่งชงกลับมาให้อายุมาซิก้าได้ยิงลูกนี้ บอลเลียนมีฉลับ แต่ก็ยังเซฟได้ครับแพทริกเดโต้
เตะมุมครับของบุรีรัมย์ทด5 นาทีนะครับยอดดงมาลูกนี้ได้โขกมาแต่ว่าก็ไม่ตรงอีกครับโบลิงกิ เรื่องแนวรับสุพรรณเนี่ยโห ไม่รู้จะเลือกใครดีครับว่าเป็น man of the match ถ้าชนะนะครับ เพื่อนชี้ช่องให้อิรฟานเปิดจอดมาเดโต้ปัดทิ้งแล้วก็เคลียร์ออกไปอีกครับธนาเศรษฐ์ ยังขยกให้พีระดลเปิดเลียดเข้ามาลูกนี้ตั้งมาโอ้โหยิงลูกนี้
เยก
ข้ามคานไปได้ยังไงครับมาซิก้า
ขนาดตรงนั้นให้กับอายุปาซิก้าเลยครับได้ยิงเต็มๆเลยครับ คือข้างหน้าก็มีผู้เล่นของบุรีรัมย์ที่เติมขึ้นไปนะครับแต่เจ้าตัวเลือกที่จะให้อายุมาซิก้าครับได้ยิงจากบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ
ได้อีกครั้งเปล่า และผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหสุพรรณบุรี FC ทีมที่ตกชั้นไปแล้วแต่เป็นฝ่ายเอาชนะทีมที่เป็นแชมป์ไทยลีกอย่างบุรีรัมย์ไปได้นะครับ2-1
การ 2021 ถึง 2022 นะครับ
ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยจะมีพิธีมอบถ้วย ทีมชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เราให้ได้ชมบรรยากาศกันแบบเต็มๆกันไปเลยนะครับสำหรับ
ขอเสียงปรบมือให้กับถ้วยรางวัลชนะเลิศรายการ
พิธีการมอบถ้วยและเงินรางวัล
Hilux Revo Thai League ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ด้วยค่ะ
จากถ้วยแชมป์
โอกาสนี้ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
จากปทุมธานีไปสู่บุรีรัมย์นะ
ครับ
ได้ให้เกียรติร่วมมอบเหรียญรางวัลชนะเลิศให้แก่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียนเชิญค่ะ
จริงๆปีนี้ BG ปทุมยูไนเต็ดผลงานก็ไม่แพ้ใครติดกัน 16 เกมนะครับเลข 2นี่ไม่แพ้เลยนะครับ
ใช่
และขอเสียงปรบมือให้กับเหล่า
แต่ว่า กลายเป็นเสมอเยอะไป
ใช่
บรรดาขุนพล
หน่อย
ก็
ประสาทสายฟ้า
แต่ตอนนี้พวกเขาก็ยังมีโอกาสในการที่จะลุ้นนะครับในการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอล
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะนำมาโดยศิวรักษ์เทศสูงเนินค่ะ
AFC แชมเปี้ยนลีก
มีการรับมอบถ้วยแชมป์นะครับ3ปีหลังสุด3ครั้งหลังสุดนี่
เป็นการรับการสนับสนุนเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะและผู้รับมอบนั่นก็คือศิวรักษ์เทศสูงเนินค่ะในฐานะผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะอยากจะให้ทุกคนโฟกัสกับจังหวะนี้ให้ดีนะคะและตัวแทนรับมอบคือกัปตันทีมค่ะณฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมกัปตันต้นนะคะในฤดูกาลนี้ยิงไป1ประตูกับอีก2แอสซิสต์ค่ะ
มอบถ้วยไป 2 ครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือไปมอบที่ BG ปทุมนะครับ เงินรางวัล10 ล้านบาทนะครับ
เอาละครับ
มอบถ้วยแชมป์
เรามาส่งเสียงให้กำลังใจและร่วมปรบมือแสดงความยินดีให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ
ตอนนี้ต้องบิ้วต้องบิ้วครับ เอาละครับนี่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คว้าแชมป์ฟุตบอลรีโวไทยลีกได้เป็นสมัยที่ 7 นะครับ
มีพลุด้วยครับ
ต้องมีครับต้องมีครับ
<laughs>
คือต้อง มาสักขนาดนี้ต้องลงทุนนะครับ
ครับ
นี่ครับทุกคนนี่ก็ยังอยากที่จะมีส่วนร่วมนะครับนี่ ในการที่จะอัพภาพลง IG
ครับ
ลงใน Instagram
ครับ
หรือจะเป็นใน Facebook นะครับ
ก็ประธานสโมสรครับเนวินชิดชอบครับ แล้วก็คุณกรุณาชิดชอบนะครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศความประทับใจที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ร่วมยินดีกับ
ท้ายสุดนี้ค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะ
การคว้าแชมป์ในครั้งนี้ครับ